สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม FIFA 17 นะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ที่ผมกำลังเล่นเนี่ยเป็นเกมตัวเต็มนะครับ ที่ซื้อมาจาก Origin Access นะครับ เราจะสามารถเล่น FIFA 17 ได้ก่อนที่เกมตัวจริงจะปล่อยให้เล่นในวันจันทร์ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สำหรับหน้า Home นะครับ เมนูแรกเลยนะครับ ก็ The Journey ครับ เรื่องราวก็จะเป็นจากที่เราเล่นใน demo นะครับ เป็นของ Alex Hunter นะครับ Power by Frostbite อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอที่เอาไว้โชว์ศักยภาพของตัวกราฟิกตัวใหม่ที่ใช้กันในเกมนี้ครับ Frostbite Engine นะครับ ไม่แน่ใจทำไมต้องเอามารวมใส่ในเมนูด้วย อ่าสำหรับเมนูต่อไปก็ Team of the Week แล้วก็ Save on FIFA Point อ๋อ ถ้าจอย Origin Access ก็จะได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรมาก มาดูเมนูที่สองนะครับ Play นะครับ ก็เป็นเมนู The Journey อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ New Career ก็น่าจะเป็นพวกที่เราจะได้เล่นเป็น Manager หรือไม่ก็นักเตะนะครับ เมนูถัดมา Ultimate Team เมนูนี้ก็คนเล่นกันเยอะ มี Kick Off Tournament แล้วก็ Skill Game เอาไว้ฝึกนะครับ Practice Arena Select Arena Player Practice Arena เนี่ยน่าจะเป็นสนามว่างๆ แล้วให้เรากดเล่นแบบฟรีสไตล์ครับ ส่วน Select ก็ให้เลือกนักเตะที่จะมาเล่นเอาลองมาดูในโหมดออนไลน์นะครับ มีเมนู season ก็เล่นเป็นฤดูกาลแบบออนไลน์ได้ครับ Pro Club เนี่ยก็น่าจะบังคับคนละตัวสามารถเล่นได้ถึง สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นจากเพื่อน สิบเอ็ด คน นอกนั้นก็ online friendly เตะกับเพื่อนแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ co-op เป็นฤดูกาล หมดแล้วอันต่อมาก็เป็นหน้า Setting เดี๋ยวลองเข้ามาดู ใน Setting ก็จะมีเหมือนกับ demo เลยครับตัวนี้ ต่อไป Setting Profile ก็เป็นโปรไฟล์ต่างๆที่เราจะใช้อยู่ในเกมนี้ Online Setting ก็เอาไว้พวกการจับคู่แมตช์ออนไลน์นะครับ เมนู Catalog ก็มีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือก เป็นพวกชุดของสโมสรต่างๆนะครับ Ultimate Team ก็จะเป็นนักเตะ พวกนักเตะ แต่ว่าน่าจะเป็นแค่ยืมตัวเฉยๆ แล้วก็มี Online Career All Item โอเค คร่าวๆประมาณนี้ ก็จะมีเมนู Edit Team Team Sheet Create Player อี เอ Sport Tag อ่า ก็น่าจะเป็นเพลง Soundtrack หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเต็มนะครับ เพราะว่าผมคุยกับทาง support แล้วเขาบอกว่าตัวเต็มก็เหมือนกันแบบนี้แหละ และอีกอย่างคือถ้าเราเล่นในตัวทดลองตัวนี้ พวกโหมดเนื้อเรื่องที่เราเล่น หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ตัวเซฟมันจะสามารถนำไปเล่นต่อในตัวเต็มได้เลย ไม่ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรก สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ ผมเอามาให้ดูว่าใน FIFA 17 เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดครับ เล่นได้ สิบ ชั่วโมง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ